สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Artistic Gamer ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครคลาส SSR นะครับ ที่มีชื่อว่า Tank Top Tatsumaki หลายๆคนก็คงสงสัยนะครับว่า เฮ้ย ตัวนี้มันมีด้วยเหรอ มันอยู่ในเกมด้วยเหรอ มันมาจากไหนใช่ไหมครับ ผมก็จะบอกให้อย่างนี้ครับ ก็คือมีครับ แต่มีแค่ช่องผมที่เดียวในโลกเท่านั้นนะครับ ตัวละครนี้มันก็เกิดมาจากความกาวในตัวผมนั่นเองครับ ผมจะขอย้อนความกลับไปก่อนนะครับ จริงๆ เมื่อก่อนนะช่องผมนะฮะเป็นช่องเกี่ยวกับวาดรูปนะครับ แล้วก็มีเล่นเกมรีวิวเกมนิดหน่อยครับพอผมพูดอย่างนี้หลายคนก็เอะใจนะครับว่าตัวนี้มันมาได้ยังไงใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่เกมนี้เข้ามานะครับ กระแสของมันค่อนข้างจะดีครับ พอผมเอามารีวิวยอดคนดูก็ขึ้นเยอะมากครับ ผมก็เลยทำเกมนี้เรื่อยมาเนาะผมก็เลยคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เราลองมาทำคลิปนี้ขึ้นมาดูไหม ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการผสมผสานระหว่างวาดรูปแล้วก็ของเกม One Punch Man นะครับ เพื่อจะเป็นการแนะนำนะครับว่า เอ้ย ช่องผมก็มีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับการวาดรูปเนาะ ผมก็เลยลองมาทำคลิปนี้ดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็เข้าไปดูวิธีการวาดตัวละครคลาส SSR นะครับ Tank Top Tatsumaki ครับ ผมก็จะเอาตัวอย่างแบบนะครับไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือตัวละครของ Tank Top Master กับทัตสึมากินั่นเองครับ ผมก็เอารูปทัตสึมากินะครับไว้ที่เป็นพื้นหลังด้วยนะครับ เพื่อวัดสัดส่วนครับ ผมจะวาดหุ่นเป็นของ Tank Top Master นะครับ ส่วนหน้าตาทรงผมและชุดเสื้อผ้านะครับจะเป็นของทัตสึมากิครับ ทัตสึมากิร่างนี้นะครับ นอกจากจะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งแล้วนะครับ ยังมีร่างกายที่กำยำด้วยนะครับ ซึ่งทัตสึมากิตัวปกตินะครับ มันจะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมครับ แต่มันก็จะแลกมากับการที่ตัวมันบางนั่นเอง แต่ทัตสึมากิในร่างนี้นะครับจะแก้จุดอ่อนนั้นออกไปครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าถ้าทัตสึมากิในร่างนี้นะครับเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆ เพื่อนๆยังอยากจะได้ตัวละครอย่างทัตสึมากิอยู่ไหมครับ ตอนนี้ก็ร่างตัวละครคร่าวๆใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือทรงผมกับเสื้อผ้าด้านบนแค่นั้นเองครับ แล้วก็หน้าตาเนาะ ส่วนทรงผมของทัตสึมากินะครับ ผมก็จะทาบไปเลยครับ เพราะว่าทรงผมของมันค่อนข้างวาดยากเนาะ ทรงผมรอบแรกก็จะวาดแบบคร่าวๆไปนะครับ แล้วก็จะมาตัดเส้นรอบที่ 2 อีกทีนึงครับ จะตกแต่งให้มันสมบูรณ์ครับ ตอนนี้ผมก็วาดทรงผมได้ครึ่งหัวแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมวาดแบบนี้อีกนะครับ อยากให้ผสมกับตัวอะไร อยากให้เอาตัวอะไรมาผสมกับตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้เนาะ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะวาดทรงผมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเติมแต่งเสื้อผ้ากันครับ ตอนนี้ก็วาดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือขั้นตอนของการลงสีนั่นเองครับ เอ้าผมลืมวาดมือครับ ก็ผมเติมมือเข้าไปนะครับ วิธีการลงสีนะครับง่ายมากเลยครับ ผมเลยชอบครับ เพราะว่าผมมีเทคนิคนะครับ ก็คือการใช้สีนะครับที่เราจะระบายเนาะ แล้วก็ตีกรอบลงไปก่อน ลงสีพื้นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลงเงาลงแสงที่หลังนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบวาดรูปอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูได้ครับ ตอนนี้ผมก็ลงสีพื้นนะครับ ทั้งเสื้อผ้าผมแล้วก็ผิวคนนะครับ ก็ลงเสร็จหมดแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการลงเงานั่นเองครับ วิธีลงเงานะครับ เราก็จะลงเงาตามร่องร่างกายต่างๆนะครับ ตรงหน้าผากนะครับที่มีผมบังแสง หรือว่าตรงกระโปรงนะครับที่มันบังแสงอยู่เนาะ เราก็จะลงเงาด้านล่างครับ แล้วก็ตรงช่วงลำคอนะครับที่อยู่ใต้คางครับ ก็ระบายเน้นเงาลงไปเนาะ ตอนนี้ผมก็จะระบายมาถึงตรงเงาเสื้อผ้าแล้วนะครับ เงาเสื้อผ้าจะระบายตรงรอยยับต่างๆนะครับ ตรงร่องผ้าครับก็จะมีเงา ก็ระบายเข้มๆลงไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นการระบายเงาของทรงผมทัตสึมากินะครับ ก็ให้ระบายตามร่องผมไปเลย ตามลายเส้นผมต่างๆครับ แล้วก็ผมหลังคอนะครับ จะไม่โดนแสงก็ระบายเข้มๆ เน้นเป็นเงาไปเลย ต่อไปจะเป็นการตกแต่งใบหน้านะครับ ระบายขอบตาเข้มๆ แล้วก็ลงสีตาก็เสร็จแล้วครับ พอผมตัดคลิปเสร็จนะครับ ผมก็รู้สึกว่าคลิปมันสั้นเกินไปครับ ผมก็เลยวาดรูปจีนอสแถมมาอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็เป็นการวาดรูปเล่นครับ เอาจีนอสมาผสมกับยุงครับ จะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
Flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.